ถังหนึ่ง อีกถังหนึ่งให้โก้กัน
โอ้ อยู่พุ้นมี
โอ้ย อิ่มแล้วบ่นี่
บ่กินเด้
เด้ อิ่มแล้วติ เฮ้ย น้องคือเลียปากรวบๆ อิ่มแล้วบ่
รวบๆ
เออ อ้วนนะ เห็นว่าจานหนู
โอ้ มันไปเล่นแล้ว
แซ่บคัก สุดยอดบ่ พ่อใหญ่มากิน โอ้ จุตับ เงื้อ โอ้ย ของแท้เลยจานหนู
แซ่บครับ
ฮีดผักกะเดาใส่เนาะอาจารย์เนาะ
นี่เด้ ผักกะเดา นี่เด้ ผักกะเดา
มื้อนั้นหักมา แซ่บอีเด้ ผักกะเดาต้นนั้น
โอ้ย เอาลงแล้ว
ฮะ
เอาลงแล้ว
หมดโพดเลยบ่ เออ ผู้เฒ่ามักคักครับ นี่ละวิถีบ้านเฮา วิถีอีสาน เบิ่งพ่อใหญ่เฒ่าลาวสิต้วยเอา
นี่
มื้อผูกแขนหลานนั่น ฮอดบ่ได้ไปผูก บ่ไปได้จั่งใด อันออกจากบ้านมา อันรถเพิ่นก็ ฮะ
ขึ้นบ้านไปผูกอีกอยู่
บ่
บ่ครบชุด
มายังก็
เฮ้ย
ก็แล่นอยู่
เอาหน่อยๆ ได้มื้อนั้น แต่ว่า
ใส่กระปุกนี่มันค่อยบ่เหย
บ่งาม
มันว่าสิมาเฮ็ดแนวกิน ว่าสิมาซอยแม่คำ ซอยแม่ใหญ่หั่นน่ะ เพิ่นมาบอกน้าเพิ่นว่าหนูเจ็บท้องบ่ได้มาเด้นะ แม่ใหญ่คำลาวเลยมาแต่เช้า อาหารสิงโต
เบิดได้ไปยังลาบหน่อยๆ นึงก็ได้ เอาไว้ ไว้
ตับ เดี๋ยวจานหนูลาวก็กินหัวตับ
กินมันเบิด
เออ เอาเบิดอยู่
อันดิบมันนั่น
ไว้ให้เจ้าซะ
บ่แล้วก็บ่กินได้เนื้อ กินโลด
โอ้ ของแท้เลยจานหนู บ่ มันแซ่บติ ขมอำลำดีเนาะ เอ้อ โอ้ กินเป็นตาแซ่บครับพี่น้อง มาเด้อ หมดแล้วละพุ้น มีฮอดลวกบักน้ำใส่นำ ของแท้แล้วบัด นี่ละวิถีบ้านเฮาครับ การกินการอยู่บ่ได้หรูหราหยังดอก พาข้าวพาเดียว บ่ได้มีโต๊ะอาหารนั่งหรูอยู่สบาย คือจั่ง เออ คือจั่งคนเมืองเด้ แม่นบ่อาจารย์ เออ กินนี่จักฮ้องจักไห้จักปาดเหงื่อไปนำ โอ้ บังโก้ หาอาหารเสริมอีกแล้วอะ บังโก้ <laughs> อาหารเสริม วัยรุ่น วัยรุ่นน้ำเขียว ไอ้หนุ่มพลังใบนะ บังโก้ เอาใบกระท่อมไปต้ม เอา เรียบร้อยครับ
ยังคือหางานกู
หลังจากที่กินแล้วก็แยกหน้าแยกหลังกัน เอาต้มนำเด้องามันน่ะนะ
เอาต้นมันตัว กูสิดึงเบิ่ง
เอาต้ม เอาใบมันไปต้มงาพร้อม
เนี่ยก็บอกว่าก็กินเบิด
เออ เบิดก็เอา
เอา เรียบร้อยครับ หลังจากกินอิ่มก็แยกย้าย นี่แหละครับ กินง่ายอยู่ง่ายของแท้ คนบ้านเฮา มีหยังก็เอิ้นกันกิน อ่ะ ขั่วไว้ติ เอา บาดนี้ ได้เวลาไปทำงานแล้วครับ สำหรับทีมงานรถดิน ม่อน เบิ่งโซ่มันติล่ะ <laughs> โซ่มันยาวมันกิโลหนึ่ง
ถ่ายลงเด็กเขาสิว่าทารุณกรรมสัตว์อีกเด้
โซ่ส่ำนี้ยังเอามันบ่อยู่เด้นี่
โอ้ย โอ้ แขบาทเดียวขาดสี่ท่อน
ไอ้หนุ่มพลังม้านี่ เห็นบ่ โอ้ พลังหมา <laughs> มันพลังหมา โซ่ใหญ่ๆ ยังเอามันบ่อยู่ มันแล่นลงสาเทื่อเดียวนี่เว้ย
โซ่ใหญ่เทื่อเดียวขาดสี่ท่อน
หมาตัวนี้แล่นไงกว่ารถพุ้นเด้ มันไงย้อนหยังได้ ไงย้อนโซ่ ลากโซ่แล่น เผลอบ่ได้ ลอยเข้าแต่ในบ้าน <coughs> อ่ะ ทีมงานก็เตรียมรถครับ พากันเติมน้ำมูกน้ำมันครับนี่ รถร่วมส่วนมากอะมาเติมน้ำมันนำเถ้าแก่นะครับ ส่วนน้อยที่เติมเองนะครับ ผู้ใดเติมเองก็เวลารับเงินก็เหลือหลาย โอ้ ทุกหยดมีค่า
มื้อวานยางฮั่วด้วยกันนี่ล้อไหน
นี่ มื้อนั้นผมบอกเพิ่นยางอ่อนๆ ผมเห็นมันฟดขึ้นอยู่อันซ้าย
มันฟดขึ้นบ่
เออ มัน ถ้าสังเกตยางอ่อนมันสิขึ้นเป็นร่อง นูนขึ้นมา
มันไปเช็คลมมื้อก่อนนี่
กลางมันจะนูน
แม่น
ข้างมันจะ
มื้อก่อนก็เช็คลม
ผมบอกเพิ่นอยู่ เพิ่นบ่ฟัง เพิ่นย่างเซย
เอ๊ะ สิได้ยิน
ผมว่า โอ้ย ยางเจ้ามันอ่อนเด้อนี่ว่า ย่างเซย
เช็คลมแต่มื้อก่อนนี่
เส้นในแม่นบ่ เออ นั่นล่ะ เพราะมันฟดขึ้น มันเป็นร่องขึ้นเลย
เช็คลมมื้อก่อนนี่ เช็คลมมันก็ซึมบอกเลยติละมื้อนี้
มื้อเช้าเลยไปปา
มื้อวานยามแลง โอ้โห รถเจ้า